สวัสดีฮะ วันนี้เรามาต่อกันด้วยปลาสดปลาใหม่ส่งตรงจากญี่ปุ่นนะครับ สี่ลำนี้เลยนะครับ แต่จริงๆเรือของเราอ่ะมากกว่านี้เยอะ แต่สี่ลำนี้เราเพิ่ง service เสร็จเข้ามานะฮะ ต้องขออภัยลูกค้าหลายๆท่านนะฮะที่แบบว่าเอ้ยมึงทำช้าจังวะเอ้ยมึงหยิ่งจังวะมึงให้ราคาไม่ได้มึงให้รูปไม่ได้นะครับเรือของทางร้านเรานะฮะไม่ใช่ว่าออกตู้มาสตาร์ทติดปึ้งโยนส่งขายกลับบ้านไปเลยไม่มีความรับผิดชอบ ทางเราไม่ทำอย่างนั้นนะครับทางเราเอามา service วิ่ง service วิ่ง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 จนมันโอเคนะครับเราถึงกล้าที่จะ ส่งตรงถึงมือลูกค้า แต่ดอกจันไว้นะฮะ ของมือสองก็คือของมือสองนะครับคอมพิวเตอร์หรือพวกผมไม่ใช่เทวดาไม่มีทางรู้ว่าอีก5ชั่วโมง10ชั่วโมง12ชั่วโมงมันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นในที่นี้ก็ไม่มีทาง เป็นเคสใหญ่ๆแน่นอนเพราะว่าถ้าอะไรใหญ่ๆเนี่ยเราดูเราสแกนให้คุณแล้วนะครับก็ไปเลยลำแรกนะฮะ รุ่นนี้นะฮะ เวก155เครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ4จังหวะ155ม้านะครับ ทำไมผมถึงเรียกเวกทั้งนี้หน้าแม่ง GTX ชัดๆเลยนะครับมา เวกเนี่ยนี่สติกเกอร์เวกอยู่เลยนะครับเวกลำนี้นะฮะเป็นปี 2006 นะครับก็ที่เห็นขาวๆนี่ที่พื้นนี่ไม่ใช่อะไรนะครับน้ำยาขัดสีนะฮะมันเลอะโดนเวกนี่ มีเสาลากมาให้นะฮะ นี่ เสาลากเฟี้ยวๆเลยนะครับมันถึงได้ชื่อรุ่นเวกนะครับก็เครื่อง 155 ไม่มี supercharge เราก็รู้อยู่แล้วว่าแม่งต้องประหยัดแน่ๆนะครับก็สำหรับมือใหม่ ที่มีครอบครัวมีลูกมีภรรยาไปด้วยนะครับ3ที่นั่ง ก็เป็นอะไรที่ โอเคเลยสำหรับมือใหม่ที่ท่านเพิ่งจะเริ่มเล่นนะครับในงบแสนกว่าบาทนะครับสวิตให้แล้วนะครับ น้ำมันเครื่องกรองพวกลูกยางอะไรต่างๆที่ดูแล้วมันเสื่อมเราก็จัดการเปลี่ยนให้นะครับเพจหม้อน้ำถอดเอามาล้างเขย่าเขย่าเขย่าให้ตะกรันมันออกนะครับก็ คลีนได้แล้วนะครับลำนี้นะฮะเป็นปี 06 นะครับก็ เป็นเรือญี่ปุ่นนะครับยังไม่เคยมีเจ้าของในไทยลำนี้นะฮะ 159,000 บาทนะครับนี่ ได้ไปอย่างนี้เลยนะครับเรือญี่ปุ่นของเรายังไม่มีเทรลเลอร์ให้นะฮะ นี่ก็เป็นอะไรที่คุ้มค่านะคุณพ่อนั่งนี่คุณลูกนั่งนี่คุณแม่นั่งนี่นะฮะนี่หมั่นไส้คุณแม่ก็สะบัดหางปล่อยแม่งไปเลยนะไป นะครับ ก็ 15 เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นเครื่องประหยัดของ Sea-Doo เขาเลยนะครับมีตั้งแต่ ประมาณปี 2002 ยันไป 2018 อ่ะ คุณคิดดูดิว่าของมันดีขนาดไหนอะเขาทำยาวมาได้ขนาดนี้นะฮะ แต่ที่ยาวกว่าคืออะไรรู้ป่ะ นี่ Yamaha FX 160 นะครับ เครื่อง 1000 ซีซีนะฮะ แต่รีดแรงม้าได้มา 160 แรงม้านะครับ เป็นเรือที่ ประหยัดนะฮะ ราคาค่อนข้างแข็งมากเลยเพราะมันมีน้อยนะครับ ก็ เอาไม่ได้บูลลี่กันอะไรกันนะ คืออันเนี้ยแลดูจะประหยัดน้ำมันกว่าตัว Sea-Doo นะครับ แต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประหยัดกว่า แต่ก็ ค่าเสื่อมค่าอะไรเงี้ยครับ พอกันไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็น FX 160เป็นตัว cruiser ด้วยนะ อ่ะ cruiser คำว่า cruiser ของ Yamaha จะเป็นเบาะ3ตอนแบบนี้ เหมือนกับ ทาง Sea-Doo ที่เขาเรียกว่า GTX Limited นะฮะ Sea-Doo จะเรียกว่า Limited แต่ Yamaha จะเรียกว่า Cruiser นะครับ ตัวนี้ Cruiser นะฮะ นี่ ก็เครื่อง 1000 ซีซีนะครับ160แรงม้านะฮะ เอกลักษณ์ของ Yamaha เขาเลย เขาจะมีน้ำพุ่งหลัง นะฮะ นี่ลำนี้ไม่มีบันไดหลังมาให้นะฮะ ก็เรือสามารถถอยหลังได้นะครับรูนี้ ทำหลายคนถามว่ามันรูอะไร มันเป็นรูที่เอาน้ำผ่านเครื่องแล้วออกมาไหมระบายความร้อนไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันในตัวเครื่องเลยนะฮะ ถ้าเกี่ยวตัวเครื่องเขาจะระบายออกด้านข้างข้างล่างนะครับ ตัวเนี้ยมันจะต่อเอามาจากปั๊มเท่านั้นเองนะครับ นี่แล้วโผล่ขึ้นมา ก็สำหรับผมแล้วนะ ความรู้ที่ผมไปถามมาเนี่ย ก็คือเขามีไว้เพื่อที่ว่า เวลาน้ำพุ่งหลังใช่ไหมครับ น้ำพุ่งหลังไปเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ลำหลังอ่ะมึงอย่าเข้ามาใกล้กูนะมึงอย่าเข้ามาใกล้กูนะอะไรเงี้ยไม่งั้นมึงโดนน้ำกู มันก็ safe ในเรื่องความปลอดภัยนะฮะแต่ว่าถ้าไม่ในคลองเล็ก หรือว่าเวลาจะจอดออกจากร้านอาหาร ก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะพุ่งเข้าไปในร้านอาหารเขานะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะฮะแต่หลายคนถามว่า เฮ้ยพี่เอจ่ายตังค์แล้วพี่เอไม่น้ำไม่พุ่งเงี้ยมีปัญหาอะไรเปล่าโอ้พี่ไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเครื่องเลยนะฮะก็ลำนี้ ลูกค้าจองไว้แล้วนะฮะนี่ใครที่ถ้าหลุดเดี๋ยวผมทักไปนะครับคิวต่อๆไปนะฮะ ต่อมานะครับปลาสดอีกรุ่นหนึ่งราคาแข็งมาก แข็งโป๊กเลยนะครับ เป็นเจ้า Sea-Doo GTI 130 ปี 2012 นะฮะ ปี 2012 เนี่ย หน้าเนี้ยมันก็จะเป็นหน้านี้มายาวยันปี 20 เลยนะ ที่มันเป็นโฉมเดียวกันนะครับ ก็ เป็นเรือยอดประหยัดนะครับ เครื่อง 130 1,500 ซีซี 130 ม้า ถ้าเครื่อง 130 เนี่ยอยู่ใน body เนี้ย ความเร็วก็จะมา 80 85 นะฮะ อยู่ราวๆนี้นะครับ ก็ดีไม่ดีอ่ะ พี่คิดดูแล้วกันว่า เรือเช่าก็ใช้กันอ่ะนะฮะลำนี้นะฮะ มี IBR IBR เนี่ย เป็นระบบถอยหลังไฟฟ้านะครับ หรือเรียกเต็มๆว่า Intelligent Brake Reserve นะครับ Reverse นะฮะ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ Intelligent Brake Reserve นะครับ นี่ ซึ่งจะถอยหลังได้ง่ายดายมากเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับเดินทางนะฮะ ประหยัด ก็ body นี้ก็ใช้มาตั้งแต่นี่ปี 2012 ใช่ปะมันหายไปเมื่อตอนปี 20โอ้ก็นานอยู่เหมือนกันนะครับ body นี้โฉมนี้ แล้วลำนี้จะพิเศษกว่าปกติคือหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยปกติจะเป็นดิจิตอลวงเดียวตรงกลางของเครื่อง 130 นะฮะลำนี้จะมีเข็มสองข้างเลย มันจะเป็นจอของ 260 นะครับ ใส่มาจากทางญี่ปุ่นเลย ทางญี่ปุ่นเขาน่าจะเปลี่ยนมาเขาคงไม่ชอบจอเดิมนะครับ ได้เป็นจอ 260 เลย จอตัวเนี้ยเบิกใหม่นะ ถ้าเบิกใหม่ในเมืองไทยนะครับ 30,000 กว่าบาทนะฮะ นี่ด้านหลังเอาติดโฟกลิฟต์ลำนี้มีบันไดหลังมาให้ด้วยนะฮะ นี่ ก็สวยๆ ใสๆเลยครับ รู้สึกจะประมาณ 40 ชั่วโมงนะฮะ ก็ให้ไวนะครับ ให้ไวนะฮะเรือเช่าก็ดี หรือจะเอาไว้รับแขกหรืออะไรก็ดีลำนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะฮะ 239,000 ถึง 235,000 วะขออภัยครับจำไม่ได้จริงๆนะฮะ แต่ก็ลองดูในรายละเอียดในเพจดูแล้วกันนะครับ ก็ราคาจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะฮะ ราคาจะเบียดกับเจ้าตัวนี้เลย เอ๊ะทำไมมันต่างกันมากเลย มันต่างกันลิบลับเลย ตัวนี้ตัวแพงสุดนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็น Sea-Doo RXTX นะฮะ 260 ปี 2013 เป็นตัวโช้คไฟฟ้านะฮะ เอ้ย ขออภัยครับ เป็นโช้คแก๊ส โช้คแก๊ส Fox นะฮะ ก็ของ Sea-Doo เนี่ยจะมีทั้งโช้คไฟฟ้าและโช้คแก๊สนะครับ โช้คแก๊สเนี่ยเป็นของ Fox เลยนะครับ นี่มา จะมีใครเห็นไหมครับ มาดูนี่แก๊ส Fox จะอยู่ตรงนี้เลย มาครับ นี่อยู่ใต้เบาะปรับนิ่มแข็งนะฮะ ปรับนิ่มแข็งได้ที่ rebound ตรงนี้เลยนะครับ นี่ปรับนิ่มแข็งได้ อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ แล้วลำนี้นะฮะ ก็เรือโช้คเนี่ย เราก็ขายกันมาบ่อยแล้วนะฮะ แต่ลำนี้พิเศษกว่านะครับ เป็น option เสริม รู้สึกที่ผมได้ยินมาเนี่ย ถ้าซื้อตอนนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มประมาณ 4-5 หมื่นบาทนะครับ พี่เห็นตรงนี้ไหมฮะ พี่เห็นตรงนี้ไหมฮะ เวลาเลี้ยวเนี่ย น้ำมันจะไปสาดขึ้นมาแม่งโคตรดีเลยนะครับ เป็นของ Sea-Doo แท้เลยนะครับ ของเบิกห้างเลย แล้วก็มาดูข้างหลังฮะ ดูข้างหลัง นี่บีเพจของ Sea-Doo นะครับ เป็นตัว X เลยนะฮะ สองข้างเลยนะครับ มีบันไดหลังมาให้ด้วยลำนี้ นี่สองข้างเลยนะครับ ก็ลำนี้ก็จะมี option ที่มันมากกว่าปกตินะครับลำนี้นะฮะเรือ supercharge เราจะ service น้ำมันเครื่องกรอง ลูกปืน และลำนี้อินเตอร์ใหม่นะครับ เราเบิกอินเตอร์ใหม่ใส่ไปเลย เรือ supercharge แทบจะทุกลำของเรานะฮะเวลากลับมาถึงปึ้ง เราจับเปลี่ยนเลยนะครับ อินเตอร์ก็ลูกละหมื่นหน่อยๆแล้วนะฮะคือ หลายคนชอบบอกว่า เอ้ย AP มึงขายของแพงมึงขายของแพงนะครับ แต่ทำไมเราถึงขายได้ และอยู่มาถึงจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ก็เพราะว่าเรา service มันจริง ๆนะครับ เป็นการลดความเสี่ยงก่อนที่จะถึงมือลูกค้าให้ลูกค้าไม่ได้ไปเจ็บหนักนะครับ ก็ย้ำอีกทีว่าของมือสองนะฮะ เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนวันนี้นะฮะ เราก็จะมี เอ้ย ขออภัยครับ ลืมบอกราคานะครับ ลำนี้นะฮะ 259,000 บาท เฮ้ย ปีก็ใหม่กว่าทำไมราคาเบียดกับคันนู้นน่ะ เพิ่มอีก 20,000 กว่าบาททำไมได้คันนี้นะครับ ก็ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยที่ ถ้า weight กันแล้วนะครับ เพิ่มอีก 20,000 กว่าบาทได้ลำนี้ ยอดนะครับ ก็ลำนี้เป็นเครื่อง 260 supercharge นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ เรือญี่ปุ่นของเรามาแค่ 4 ลำ คือ 4 ลำในที่นี้หมายถึงว่าเพิ่ง service มาแค่ 4 ลำนะครับ ก็นี่ตามนี้เลยนะฮะ ใครสนใจรายละเอียดยังไง ตอนนี้นะฮะ ติดต่อมาได้เลยทาง inbox หรือโทรมานะครับ 0653688897 เบอร์ตรงผมเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ